สิ่งที่คุณมองไม่เห็น มันมีพลังนะคะ มากกว่าสิ่งที่ คุณมองเห็นอีกต่างหาก มันไม่ มันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของความลี้ลับนะ เออ แล้วแต่จะเชื่อหรือไม่เชื่อนะคะ เพราะว่าอะไรนะ ถ้าเราปล่อย เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ธรรมชาติ เราฝืนธรรมชาติไม่ได้ใช่ไหม ถ้าเราไม่ทำตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ เห็นไหมว่า เอ๊ะ ที่ผ่านมาทำไม คือเราฝืนกัน คนส่วนมากฝืนธรรมชาติ พอผลลัพธ์ออกมา เราไม่ได้ย้อนไปดูว่า จริงๆแล้วสิ่งปลูกสร้างต่างๆอะ สิ่งปลูกสร้างต่างๆนะ มันก็มาจากอะไรนะ ชั้นล่างสุดใช่ไหม เพราะถ้าไม่มีพื้นดิน ที่หยั่งรากลึกลงไปอะ ต้นไม้หรือว่าสิ่งต่างๆที่เราก่อสร้าง หรือว่าปลูกไว้ แก่นแท้ของมันมันอยู่ลึกลงไปมากๆ ใช่ไหมคะ นั่นแหละ เขาถึงบอกว่า ถ้าเราฝืนยิ่งฝืนธรรมชาติมากเท่าไหร่ ก็เหมือนเรารั้นหรือว่าดันทุรังเนาะในสิ่งที่เราลงมือทำในปัจจุบันที่แบบว่าเฮ้ยก็รู้อยู่ว่ามันไม่ดีมันไม่เวิร์กที่ผ่านมาเราย้อนไปดูซิว่าที่เราอยู่ปัจจุบันน่ะชีวิตที่คุณภาพชีวิตของเราในปัจจุบันที่มันผ่านมา มันดีหรือเปล่า มันดีบ้างไหม เราเอามาปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันในปีหน้าเนี้ย เริ่มใหม่อ่ะ เหมือนเราเริ่มใหม่อีกสักครั้งนึงอ่ะ ลองปล่อยให้เป็นตามกฎเกณฑ์ธรรมชาติ แต่ให้คุณค่าสิ่งที่เรามองไม่เห็น สิ่งที่เราคิดว่าเฮ้ยมันไม่ใช่หรอก มันเป็นไปไม่ได้ อย่าไปเชื่อเลย อะไรอย่างเงี้ย แล้วพลิกกลับ เขาเหมือนพลิกช้อนเนาะ เออ พลิกช้อนใช่ไหม พลิกช้อน เราก็จะสามารถ เออเอาเข้าปากได้ใช่ไหม ช้อนของเราแกงอะ ถ้ามันคว่ำอยู่เราก็ไม่สามารถอะจะกินเอาใส่ในปากเราได้ใช่ไหม เพราะอะไร ข้าวมันมันไม่สามารถเก็บข้าวได้ใช่ไหม แต่ถ้าเราพลิกช้อนมันอะ เราก็สามารถป้อนเข้าปากเราได้ นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ ลองไปย้อนดูนะคะว่า เราปรับมุมมอง ให้คุณค่าสิ่งเล็กๆที่เราคิดว่าไม่มีค่า นั่นแหละ มันจะสามารถพลิกชีวิตของเราได้